ใหญ่ใหญ่กว่านี้แหละ
อ๋อใหญ่กว่านี้
ใช่
อันนี้สิบสองไหมเนี่ย
ก็ใช่นี่สิบสอง
อืม
ก็เหมือนมัดหนึ่งก็จะสี่เส้น อยู่ในนั้นสี่เส้น
อืม
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็ก็มัดวิ่งระหว่างเสามีมีตัวอย่างให้ดูไหม
หมายหมายถึงมันมันมันถี่
มีรูปอันนี้เขายังไม่เคย
นี่มี
นี่เฮียนิพนธ์เขา
ไม่ไม่เคยเห็นไง
พื้นเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถ้าอาคาร
หนูไม่เคยเห็นไง
กว้าง
เขาเทพื้นเดียวแล้วก็เอาอันนั้นรองอันนี้ตัวตัวนี้เขาใช้ตัวนั้นยิงเลยนะ ตัวฝ้าฝ้า
ๆปั๊ม อ๋อฝ้า
ฝ้าใช้ตัวนี้ยิงเลยแต่ก่อน
ใช่ใช่
บางบางที่เขาใช้เหล็กนะ
ที่เหล็กกลมๆ
ใช้เหล็ก
ใช่ไอ้นี่มันเป็นซีไลน์โครงฝ้าใช่เป็นโครง
เหล็กเนาะ ซีไลดีกว่าเนาะ เหล็กไอ้รุ่นเก่าๆเขาดึงเหล็กไม่ไม่
ใช่เหล็กเหล็กมันทำยาก <laughs> ช้าอันนี้
work นะ โอเค โอเคครับนี่
ใช้ฝ้า
โรงเรียนอะไรนะเฮีย
แพร่กษาวิเทศ
เนี่ยครับใกล้เสร็จแล้วครับ ชื้อชั้นเดียวครับดึงสลิงเอาขอบคุณครับ
ว่าอันนี้เราไม่ต้องเอาเอาเอาต่ำ
สิทธิพล